อ่าสวัสดีครับพี่เก๋ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อ่ะแกมือกันไหมพี่น้องเฮานะครับแม่เก๋มันก็ฟันแล้วเมื่อวันน่ะไปฟันไหมตอนนั้นนะ
ฝันเห็นบ้านหลังเก่าเก่า
โอ้วันหลังเก่าเนาะ
บ้านหลังเก่า
อืมบ่ได้ฟันเห็นยาเนาะ
บ่
ธรรมดาต้องเห็นยาเนาะ
บ่เห็น บ่เห็นแม่เฒ่า
เออไปออกเก้าศูนย์เนี่ยนะเนาะเขาก็ว่าที่บ้านเลขที่
อ่า
ในฝันมีแต่เฮี้ยนไง
มีแต่เรือน
ตัวเก่าจ้ะ
เออแต่ว่ายาบ่เห็นนะ
เก่า อือ บ่เห็นไผ
อืมเขาก็บ่ได้ไปตีแล้วเก้าศูนย์เนาะ
แต่ว่า เห็นแต่ภาพ เห็น เห็นแต่ไอ้ ไอ้หม้อรักแร้เพิ่นแต่ว่าต้มน้ำเดือดเดือด
อืม อืม
มีรักแร้อยู่ แต่ว่าบ่มีคนสาว
อืมอืม
ก็ขึ้นไปเทิงเรือน
ก็บอกกันอยู่เอาไปเห็นยายเดี๋ยวก็บอกอยู่เด้เนาะ
ขึ้นไปเทิงเรือนก็หม้องเพิ่น ไอ้ ปั่นฝ้าย
อืม
ก็มีไอ้ฝ้ายก่อก่อไว้ท่าปั่น
เมื่อกี้บ่ได้ขอภูมิบ่ช่วงนี้คือบ่
น้ำท่วม ฮะ
คือบ่ปานใดหรือจังได๋ได้ขอบ่
ขอ
ขออยู่
ขอให้ลูกฝัน
อืม
ให้ลูกมีโชคมีลาภ
ก็ ก็
แต่มันบ่มีดวง <laughs>
อืม อาจจะว่ามีดวงดีเนาะเอามีขึ้นมีลงแล้วมันบ่รู้ว่าสิมีนำใด
ก็ขอโชคขอลาภกับ
เฮาก็ทายไปเรื่อยก่อนเนาะ
จ้ะ
น้ามีโชคก็สิเห็นแล้วดอกว่าโป้งแล้วดอก
<chuckles>
อ่ะนะครับวันนี้ก็มาแก้มือกันไหมครับฟาดฟันเมื่อกี้คือเก่าล่ะ
จ้ะ
เอาเมื่อกี้ฟันได้บัดนี้
เมื่อคืนเกฝันว่ามีผู้เฒ่าใส่ชุดขาว เอา เอาไอ้ พัน พันน้อยน้อย ไอ้เป็นก้อคือยาสูบ สูบยาไหมจ้ะ แต่ว่าน้อยน้อยเป็น
อือหนึ่งบ่บักน้อยก็
สีม่วงออกเหลี่ยมเหลี่ยมมาให้ เกก็แบมือเอา พอเกแบมือเอาได้แล้วบัดนี้ เพิ่นก็บอก เพิ่น เลาก็ เลาก็บอกว่าเลาไป เกก็ค่อยพลิลงพือพือ มันเป็นแบงก์ห้าร้อยอะ แบงก์ห้าร้อย แต่ว่ามันเป็นแบงก์ห้าร้อย เห็นแต่ไอ้เสด็จพ่อปิยะแหม เห็นแต่เสด็จพ่อปิยะในหั้น
อืม
บ่มี
<laughs>
อืม
น้าคำพาอีกแล้ว
อืม
<laughs>
เห็นแต่เสด็จพ่อปิยะ แต่ว่าเป็นแบงก์ห้าร้อย
วันที่สิบเอ็ดบ่ทันลาวก็สิบเอ็ด
พอเห็น พอเห็นได้แล้วแกก็สาธุ
อืม
สาธุแล้วแกก็เอาเข้าไปในเรือนวางไว้เทิงหิ้ง
โอ้ยหิงเลยบ่
อ่า
เอาแต่ก็ไปเกฟันเนี่ยเราไปนี่มีโชคเด้แต่เก่าได้ตามปกติเจ้าเนาะวันนี้เอาแบงค์ห้าร้อยไว้นี่
อ่า ไว้เทิงหิ้งเพราะว่าเพราะว่าเห็นแต่
จริงๆ
เห็นเป็นแบงก์ห้าร้อย แต่ว่าเป็นเสด็จพ่อปิยะแหม
อืม
เห็นแต่เสด็จพ่อปิยะ
ครับ
ก็
ก็สิว่าหาศูนย์ศูนย์บ่
ว่า สาธุแล้วก็เอาไปวางไว้
อืม
เทิงหิ้ง
ง่ายตัวเนาะ
แกก็เข้าไปนอน
พอพี่เอามาให้เราก็สองสามมาแล้ว
เข้าไปนอน
อืม
พ่อปิยะ วันเกิดอะ
อืม
ยี่สิบสาม
วางนั้นมักเป็นจังซั่นเด้
อืม
มันไปยามหาราชวันที่ยี่สิบสาม
แล้วก็ตื่น
กับหาศูนย์เพิ่นก็เกิดวันที่ห้าเดี๋ยวก็ละหายแล้วเนาะราชการที่หายแล้วเนาะ อ่ะลองเด้อพี่น้องแบ่งหาร้อยเนาะ
จ้ะ
อืมแต่แบ่งเป็นแบ่งของเสด็จพ่อร้องหา
จ้ะ เห็นเห็นองค์เดียว
พี่ พี่ออกเนาะ
จ้ะ
พี่ออกแล้วก็เลยได้เบิ่งแล้วจะว่าเป็นรอแบ่งหาร้อยก็เลยไปไว้ทั้งหิ้ง
จ้ะ
ประมาณนั้นเนาะความฝันเนาะ
จ้ะ
ถือว่าฝันดีเด้ออาจจะเป็นโชคเป็นชัยอยู่เอาพิจารณาเนาะส่วนใหญ่ฝันฝันได้ได้ขึ้นหิ้งเพิ่นน้ำแดงอย่างเอาเลี้ยงได้เมื่อกี้
ฮะ
แต่ฝันเกี่ยวกับหิ้งพายแต่ว่ามันอย่างแม่นเลยเด้อจะเข้าเลยเด้อ
สาธุ
เข้าตรงๆเลย
สาธุ
เอฟ ซี ชงมาน้ำจะเขียนเลยนะเราไม่เกี่ยวเนาะเกี่ยอยากให้ถือกันถือเลยพี่น้องเอ้ยมาเถอะ
อยากให้ถูก
อืม
อยากให้ถูกซุคนล่ะเนาะ เอฟซีก็ดาย
ครับอืมก็รอจังว่าไปมันเป็นรู้ว่าดวงไปขึ้นดวงไปลงเนาะ
ถูกเขาเจ้าก็สิดีใจเนาะ
อยากให้ถูก เพราะว่ามันจะงานแต่งน้อง บ่ทันได้มีเงิน
ติ
บ่มีเงินผูกแขน
บ่มีเงินผูกแขนเนาะอ่า
เอออ่ามันแม่นทั้งสามีทั้งภรรยาตัวให้ได้ใช่ตัว
ถูกงวดนี้ล่ะ มันสิเข้ามื้ออื่นนี่ล่ะ
เออ
เออ สาธุ อยากได้เงินผูกแขนน้องคือกัน
นางผ้ากำลัง
ผูกแขนน้องไพร่
นางผ้ากำลัง
ค่ะ
นางผ้ากำลังแม่นช่วงนี้น้องเป็นตุ้ยเนาะ
ค่ะ ไปอีกช่อง
อืม
วันที่ยี่สิบห้า
<chuckles>
ยี่สิบหกบ่อยู่เดะ
อืม
ไปใส่
ก็งานแต่งเดะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
โอ้งานแต่งกันเด้ออืมเอากตีกันทุกเสียเนาะ
ค่ะ
คือเป็นผู้ประขาว
จ้ะ
พันคือยาสูบนะว่าแต่พี่เอาเบิ่ง
เออฝัน แต่ว่าเพิ่นฝันน้อยน้อย น้อยน้อย
พี่เอามากลายเป็นแบงค์ห้าร้อยแต่ว่าเป็นรูปสมเด็จพ่อปิยมหาราชเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยตีกันเอ่อห้าร้อยก็ตัดห้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์พันปียาก็คือยี่สิบสามนั่นแหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ขอโชคดีกับความฝันเมื่อกี้เด้อนะครับฝันถือว่าฝันดีฝันงามอยู่ฝันเป็นผู้ประขาวเลยบางกำลังมีโชคได้เมื่อกี้ก็ได้
จ้ะ สาธุ
ผู้ประขาวเอ้ยให้ดูแลมีโชคมีชัยกับเมื่อกี้เด้อเนาะมันก็ฝันดีนะจะมีโชคอยู่ดอกงวดเนี่ยก็ได้นะครับพิจารณาเอาตีช่วยกันเนาะอืมนะครับโอ้ยเป็นไงช่วงนี้ปลาทูราคาดีปะ
ขึ้นร้อยหนึ่ง
คือดีแล้ว
โอ้ มันขึ้นตั่ว
คือเราลงปะ
บ่ มีแต่ขึ้น
คือว่าขายราคาเก่าติ
เอา
แต่ละ มันขึ้นบ่ได้ไง เขาบ่ซื้อ
อืม
ปกเออปกติแล้วเคยซื้อจากแรกไปเขียนครับเออเนาะว่าดอกเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมีแต่ขึ้นราคาเนาะไม่ค่อยลงเนาะขึ้นแล้วลงให้ให้ได้เนาะ
มัน
แต่ว่าเราก็เรา
มันบ่ลง
ยามเราขาย เราขายราคาเก่าพู้น
เออเป็นสั่น
มันได้ขายราคาเก่า
อืม
บอกไหมว่าตัวมันขึ้นวันนี้ตัวกล้องนี่พันหามันนี่ลงมาพันสามพันสี่มีบ่
ไม่มี
นี่จะข้างเลย
มีแต่ขึ้น
เอาเป็นสั่น
ขึ้น
บ่ขึ้นปานนั้น
ขึ้นไปหน้า
ขึ้นแล้วก็ข้างอยู่เลย
อืม
พอถอยหลังให้เฮา
จ้ะ
เอา
ปลาทูนี่มันบ่มีลงแม่นบ่
ประมาณค ไอ้ ประมาณอยู่ครึ่งเดือนหรือหกเจ็ดเดือนเขาก็ขึ้นอีก
อีกแล้วไอ้สั่นวะ
อา
อืม
แต่บัดนี้เราเพิ่มราคาบ่ได้
เออแม่นเนาะ
ก็บ่มีคนซื้อ
ว่ากำไรเฮาก็ยิงหน่อยลงหน่อยลง
อา ใช่ จากเคยได้ห้าร้อยก็เหลือสี่ร้อย
อืม เออ
อืม
เนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าสิ
มัน มันขึ้นราคาบ่ได้ มีแต่กำไรสิลดลง
อืม
ปลาทูขายราคาเก่า
สองกล่องเลยพอสี่ร้อยบ่กำไร
เพราะว่ายามเราไปรับมัน
ฮะ
มัน มัน
ถือกล่องละสี่ร้อย
ได้สองกล่องเหรอ
กำไรหมายถึงกำไรประมาณ
อยู่ประมาณ
คร่าวๆ
มันบอกกำไร มันได้ส่งลูก ส่งลูก
อืม
ซื้อกับข้าวกับน้ำ
อืมมันก็เลย
มันก็เลยเป็น อยู่ประมาณห้าร้อยนี่ล่ะ
มันบ่ได้
โอ้สองกล่องเนี่ย
อยู่ห้าร้อยนี่ล่ะ
ก็บ่หลายเนาะแต่ว่าก็ดีกว่าเฮ็ดงานอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
อืม
กัน
จ้ะ
มีงานอิสระ
เพราะว่ามัน
ไหนสิเติมน้ำมันไหนสิค่าเครื่องปรุงเนาะค่านั่นค่านี้เนาะ
อา อา ก็มันบ่ได้ก็มันบ่ได้เสียค่าเช่า
ก็ได้น้อยเนาะ อืม
เราเสีย เราเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
อืมเงินเราเนาะ
อืม
อืมเจ๊ก็เลี้ยงลูกเบิ่งงัวควายแทนสามี
อา
ก็ประมาณนั้นเนาะครับเนาะเอาค่อยๆดีขึ้นไปดอกเด้อลูกก็ใหญ่เรียนจบก็พอได้ซอยแม่ติเนาะ
สาธุ จ้ะ
อืมทางเฮาก็ให้กำลังใจไปเก๋ไปละคอยฝันแม่นๆ
จ้ะ
ได้เงินหมื่นเงินแสนของเขาเนี่ย
โอ้
อยากให้
สาธุสาธุ
อยากให้แม่เก๋กับนาพานอะไรอืม
สาธุ
เนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่ผู้ใจดีเฮาฝันแม่นๆ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่แรงน้ำใจดอก
อืม
ก็ได้ซอยกันนี่กันเนาะ
บ่แม่นก็ให้ผัวแม่นโลด
อืม เด้
ให้แต่ผู้ร้ายให้ผู้ร้าย
อืม ผู้หนึ่งแม่น
เออ
แม่นโลด
แต่พ่อแม่นก็เดียวก็ยังดีอะเดียว
ยังดีเนาะ
จ้ะ
อ่ะครับให้แม่นทั้งสามีทั้งภรรยาล่ะ
ให้เราเป็นสีสันไป <laughs>
<laughs> สีสันบันเทิงเลยเด้อ อ่ะนะครับตามนี้เนาะเอาไปตีสรุป
สรุปว่า <laughs> จำได้แต่ว่าเป็นกระดาษแผ่นน้อยน้อยน้อย <laughs> พีออกเป็นเงินห้าร้อยพะนะ เป็นเงินแบงก์ห้าร้อยพีออกเพิ่นว่า ก็เลยพากันตีห้าร้อยก็ตีห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็ โอ๊ย ลืม
สองสาม
สองสาม
สองสามปีเนาะ
เพิ่นเห็นวัดปิยะ พ่อ พ่อปิยะนำบัดใดลืม
อืม ครับก็ลองพิจารณาเอาครับผู้ปะขาวมาให้เพิ่นเนาะพัน
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
คือยาสูบนี่แหละพันน้อยๆนะว่าบีมันเป็นแบงค์ห้าร้อย
เป็นแบงก์ห้าร้อยค่ะ
จ้ะ
ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ตีกันง่ายๆละที่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่แหละกับวันปียกับสองสามเนาะ
จ้ะ
สมเด็จพ่อเราหานะครับเพื่อเพื่อมีความเห็นแตกต่างจากหมอเรือแม่ตุ้ยเนาะกับแม่เก๋กะคอมเมนต์เข้ามาซอยกันเด้อนะครับเพื่อยังเหรอฟังบอก
คอมเมนต์เข้ามาค่ะ ค่ะ อือฮึ
อ่ะช่วยๆกันมาขอบคุณแม่เก๋หลายที่แบ่งปันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีเขาเจ้าก่อสร้างอยู่ไกลมันเลยเสียงเข้ามาเนาะ
จ้ะ
บ่ทันเที่ยง